กะช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วอาจสิมีแบบสถานที่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายครับผมผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยครับผมสามารถซื้อควายซื้องัวไปเลี้ยงได้ครับผมอันลูกสาวช้างอุดรครับแม่นี่ 13,500ครับผม 13,500แม่เผือก 15,500ครับผมนี่
โอ้คุณต้นครับคือเปิดทรงพอฟังเลยครับ
ครับผมในลูกเผือกอีกต่างหากลูกตัวเมียอีกต่างหากครับผม
คุณต้นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีป้าต้อมครับสวัสดีช่องแสวงฟาร์มครับสวัสดีแฟนคลับแฟนเพจครับวันนี้ผมกับป้าต้อมครับก็มาเอาควายมาฝากพ่อพี่น้องคือเก่าครับผมวันนี้ครับของดีราคาถูกเช่นเคยครับผมวันนี้เอาออกมาข้างนอกครับผมเหลือบ่หลายครับผมมีบ่หลายให้เลือกครับแต่ว่าเป็นสายพัฒนาสายพันธุ์ดีๆคือเก่าครับผม ลูกพอพันธุ์ดีๆครับเมื่อนี้ซื้อ2ได้3ครับผมซื้อ2ได้3ครับผมเป็นควายเผือกซ้ำแม่ดำลูกเผือกครับผมราคา 20,000 ต้นๆแล้วก็หมื่นต้นๆครับผม
ฝากที่อยู่เบอร์โทรจักหน่อยนะครับ
ครับ ที่อยู่ครับ บ้านเลขที่247ครับบ้านหนองคูลองตำบลลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผมหรือว่า ID Line ผมกับเบอร์นี้ครับ 0804165169 ครับผม
ครับพี่น้องครับผมไทยให้พี่น้องในเบื้องคร่าวๆเด้อถ้าเกิดพี่น้องเบื้องหม่องไหนบ่ชัดเจนครับคือให้เบื้องหน้าคอกกับทางคุณต้นดีสุดครับ
ครับผม ครับ
มื้อนี้ออกมาไทยข้างนอกครับพี่น้อง
ครับคนบ่หลายตัว
แสงสีเสียงดีครับ
ครับผม
เอาคุณต้นครับตัวแรกเลย
ตัวแรกเป็นแม่เผือกครับแม่เผือกครับผมเนี่ย แม่เผือกครับหน้าขาวดีสีนวลครับบ่มีกะครับผมแม่นี่ครับ บ่ประวัติพันธุกรรมบ่ชัดเจน
ราคาครับคุณต้น
ราคาเปิดไว้ที่ 15,500 บาทครับผม
โอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะ
ตัวใหญ่แล้วครับ
ปาด
15,500 บาทครับผมตัวนี้
ตัวนี้ครับตัวเผือกตัวผู้
ตัวเผือกตัวนี้ตัวผู้ครับผม 12,500 บาทครับตัวนี้เป็นไข่มุกขาวด้วยครับตัวนี้
วัดเขาใหญ่เนาะคุณต้น
ตัวเป็นเขาตัวนี้เป็นลูกชายไข่มุกขาวครับผม
ตัวดำนี่ครับ
ตัวดำเป็นตัวเมียครับตัวเมียครับเป็นลูกของไอ้ลูกปังบอกผมมึงก่อน
กระดูกใหญ่นะคุณต้นเนาะ
กระดูกไงแข็งขาโอ้เป็นลูกช้างอุดรครับผม
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องปาด
ช้างอุดรครับผม เป็นลูกสาวช้างอุดรครับผม
โอ้อนาคตแม่พันธุ์ครับ
อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับตัวนี้สีดีตั้งหากครับผม
จังซีได้เขาต้นขายไปครับ
อันนี้ก็ยังมีอยู่ครับยังไม่ทันได้มีเจ้าของครับแม่นี่
ราคา
12,500ครับผม
โอ้ 12,500
ครับผม 12,500ครับผม 12,500มีอยู่2แม่ครับนอกนั้นแม่เนี่ยครับลูกช้างอุดรเนี่ยครับ
ครับ
แม่นี้จะเปิดไว้ที่ 13,500ครับผม13,500 บาทครับผมแล้วก็มือแม่ทัดกันขาวๆนะครับ แม่นี่จะเป็นปังแปดริ้วครับ12,500 บาทครับผม
ควายประมาณจากเดือนครับพ่อต้น
ไว้ประมาณ9ถึง8ถึง9ถึง11 เดือนนี่แหละครับประมาณนี้โดยประมาณครับผม
กูคุณต้นเห็นแม่เพิ่นเนาะ
เห็นแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นหมดครับแยกมาเบิดแล้วครับผม
ไปแยกเมื่อเช้ามาแล้วเนาะ โอ
อันนี้เป็นควาย้มาทางหนองบัวลำพูด้วยครับเด้อได้ควายงามทางหนองบัวลำพูบางท่ายแง่ๆยังเสียครับผม
ไปเบื้องไทยครับพี่น้อง
ครับผม
ฟ้าถ่ายใหญ่ไทยโดงครับ
ครับบ่ท่านได้กินอันหญ้ากินฟางครับ
อันนี้ลูกผู้ใดคุณต้นก็สูงไหมครับ
อันนี้สูงๆนี่สิเป็นลูกช้างอุดรครับติดจองไปแล้วครับไปให้พ่อทางไอ้อุบลแล้วครับไปน้ำกัน3ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่2ตัว
อ๋อติดจองแล้ว ตัวเผือกกินยานี่คือลูกไม่นั่นบ่ครับ
แม่ลูกไม่ได้ครับนั่นซื้อ2ได้ 3เดี๋ยวซื้อให้เบิ้งครับผม
อ๋อ เดี๋ยวให้เบิ้งทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
อันนี้เบิ้งค่อยน้อยให้ชัดเจนก่อนครับ
นี่ครับตัวละ 12,500เองสิครับ
โอ้ตัวใหญ่แล้วครับ
แมนตัวนี้แหละครับ
อันนี้ก็ตัวใหญ่แล้ว
แมนครับมี 12,500 13,500แล้วครับ 14,500
อ๋อคุณต้นผมสังเกตว่าควายชุดนี้คือเป็นควายที่ได้อายุแล้วแล้วก็หย่านมแล้วเนาะ
ยานมแล้วครับบ่งอบ่แงแล้ว เนี่ยครับ
เลี้ยงง่ายแล้วครับ นี่แล้วชุดนี้ครับงามครับ
มื่น ชุดนี้แม่นครับชุดนี้งามแห้งไอ้ มาต้อม
โอ้พี่น้องครับเอามาถ่ายข้างนอกก็ถือว่า งามกว่าเก่าครับ
ก็ถือว่าหู้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้ผูกเชือกเพิ่นก็สามารถกินหญ้ากินข้าวเพิ่นก็ย่างอยู่นำกันได้
เนาะ นี่ครับพี่น้องกินหญ้าเก่งแล้วครับ
ครับ
อันนี้ลูกช้างอุดรเนาะ
ครับอันลูกสาวช้างอุดรครับแม่นี่ 13,500ครับผม 13,500แม่เผือก 15,500ครับผมนี่
คุณต้นมีราคาส่งมีราคาพิเศษป่ะครับ
ไอ้ยูนี่สิเป็นราคาหน้าคอกด้วยครับผมเพราะว่าเขาอาศัยว่าเขาขายหลายตัวเอาแบ่งปันพี่พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงครับ ราคารถสิเริ่มต้นอยู่ที่กิโลละ13 บาทนะครับเด้อซื้อหลายๆตัวคุ้มค่าผมว่า ส่งหม่องเดียวกันจังซี่นะ
ครับผม
จักตัวกับราคาซ้ำเก่าครับผม
แต่ว่าคันพี่น้องออนไลน์ก็ลดได้เนาะคุณต้นเนาะ
ลดได้ครับลดได้ครับเอาหลายก็ลดได้ครับซอยค่าน้ำมันลดกันไปครับซอยค่ารถกันไปครับผม
ได้ครับพี่น้องมีเท่าไหร่ก็ค่อยคุยกับทางคุณต้นเด้อมักตัวใดนะครับหรือนะครับพี่น้องถ้าเกิดควายเบิร์ดนะครับหรือว่าบ่ถึกใจ
แม่นครับ ครับ
สามารถโทรคุยกับทางคุณต้นให้คุณต้นคัดให้ได้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นเลยครับผม นั่นแหละครับก็คือต้องขอบคุณพี่น้องครับหรือว่าแฟนคลับครับผมที่ยังอุดหนุนหรือยังมาเหนียวแน่นในฟาร์มผมอยู่จะได้สายพันธุ์พัฒนาครับผมสายพันธุ์พันธุกรรมดีๆครับไปเลี้ยงครับเมื่อนี้ผมไปยกงัวคั่วมาครับมี2แม่ครับแม่ลูกเผือกทั้ง2แม่ครับผมแล้วก็แม่หนึ่งท้องพร้อม ตัวท้องเรียบร้อยรับประกันท้องครับสิมีอยู่2คู่ครับผมแม่ดำลูกเผือก2คู่ครับผมทั้ง
เป็นแม่ลูกคู่แรกเนาะ
แม่ครับ แม่คู่แรกครับ
รายละเอียดมาเลยครับ
ครับผม ไอ้แม่นี่ครับเป็น แม่ลูกครับผมแม่ลูกลูกตัวที่2เดินตามแม่นี่ซื้อ2ได้3ครับพ่อต้อมครับ ซื้อ2ได้3ประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อยครับแม่ดำลูกเผือกครับพ่อต้อม
ลูกผู้ใดครับลูกเผือก
ตัวนี้เป็นพ่อคุ้มฝูงครับผม เป็นพ่อคุ้มฝูงเป็นพ่อเผือกครับผม
แต่ว่าให้ลูกดีเลยเนาะ
ให้ลูกดีครับอันนี้เป็นเพิ่นมีพ่อเผือกครับผม
ป้าสีผิวเพิ่น แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่เพิ่นประมาณ125ครับ125 130ครับผม
แต่คือเป็นสายพัฒนาเนาะ
สายพัฒนาครับผมแต่ว่าลูกเพิ่นดีนะแต่ว่าแม่นี่ท้องแล้วครับประกันท้อง
ราคาเปิดไว้ครับ
23,000 บาทครับ
โอ้กุต้นราคาจับต้องได้คักเนาะ
20,000ซื้อ2ได้3ครับ 23,000 บาทครับไอ้
<laughs> คุ้มพี่น้องผมบอกเลยครับคุ้มในราคาที่พี่น้องสามารถจับต้องได้
ครับคุ้มค่า ครับผม
ผมบอกเลยพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ทุนหน่อยอยากเลี้ยงควายต้องเลี้ยงแบบนี้ครับใส่ทุนมาหลายนะครับมือใหม่
ครับผม เนี่ยครับ ครับผม กินหญ้าดีครับ
ว้าคุณต้นเป็นตะเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายกินหญ้าเลี้ยงหญ้าดีครับผมคู่แรกครับคู่แรกสิเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียแม่เผือกครับผม
ครับ
ซื้อ2ได้3แม่นี่ประกันท้องครับพ่อต้อมประกันท้อง
ลูกงามเลยคุณต้นลูกตัวเมียเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวเมียครับผม
ประมาณจากเดือนครับ
ประมาณ5 เดือนแล้วเพราะว่าแม่เพิ่นท้อง 4 เดือนแล้วครับประกันท้อง
5 เดือน อ๋อ งามงามพี่น้อง
นี่แหละครับถ้ามีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่
สุดคุ้มเลยคุณต้นบอกเลยราคาสุดคุ้มเลย
ครับนี่แม่ ผมว่าลูกมันงามแม่ผมว่าแม่ผู้ใดเอาไปเลี้ยงนี่โอ้ย มีแต่กำไรหน่อยเนาะแบบว่า
แม่นครับใส่ทุนบ่หลายพี่น้องความเสี่ยงบ่หลายพร้อมนะครับ
แม่นครับความเสี่ยงมาหลาย
คุณต้นครับแม่ที่สอง
ต่อไปแม่ที่2 ครับแม่นี่สิ
แม่ลูกเผือกเหมือนกัน
ลูกเผือกเหมือนกันครับผม
มาเลยครับ
แม่นี่ใหญ่ก็เก่าครับ
โอ้แม่นี่บอกเลยพี่น้องใจลูกเด็ดคักนะครับ
ครับแม่ลูกแม่นี่ลูกดีครับ
โอ้แม่นี่ใหญ่ครับต้นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่ประมาณ130กว่าครับผม
โอ้แม่ใหญ่ในนอคุณต้น
ครับแม่นี่แม่ใหญ่ครับแล้วก็ลูกสาวดีครับไป
ป้าพี่น้องครับกระดูกแข้งขานี่ชัดเจนเลยนะครับได้เลยครับแม่นี่ ท้องบ่คุณต้น
แม่นี่บ่ได้ตรวจครับผมแม่นี่
โอ้แต่ว่าลูกน้อยๆอยู่เลยครับ
ครับ
เมื่อไหร่เขาจะผสมดอกเนาะ
ลูกน้อยๆบ่แน่ใจว่าผสมไหมไล่ลูกให้เนี่ยไล่ลูกมาข้างหน้า
ยังเลยครับ
ครับผม
ลูกผู้ใดก็ต้นลูกเผือก
แม่นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์เดียวกันครับผม บ่ทราบครับบ่ทราบพอ นี่ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
แม่นี่มีลูกกับตัวแม่ครับผม
ตัวเมีย
ครับผม
โอ้ลูกประมาณ 2-3 เดือนพี่น้อง
ครับผม
โอ้ตัวลูกแน่นแท้ครับ
ลูกดีครับแม่นี่
แม่เพื่อนหนีว่าขาดเนาะครับ130กว่าเนาะ
130กว่าครับผม
36 37นะครับ
ครับผม
แต่ว่าแม่ใหญ่พี่น้องหนาลึกเลยครับ
แม่ใหญ่ครับผม
ราคาเปิดไว้ครับ
29,500 บาทครับ
โอ้คุณต้นครับคือเปิดทรงพอฟังเลยครับ
ครับผมในลูกเผือกอีกต่างหากลูกตัวเมียอีกต่างหากครับผม
เอาคันยก2คู่ด้วยครับราคาพิเศษไหมครับ
กะโทรมาหลังไมค์ครับผมถ้ายกสองคู่กับหลังไมค์ได้ครับเพราะเป็นแม่ดำลูกเผือกทั้งสองครับผม
หลังไม้เลย
แม่ดำลูกเผือกลูกสาวคนดีได้พ่อต้อม
โอ้แนะนำเลยครับพี่น้อง ราคาแม่
ครับผม
ราคาจับต้องได้คักนะครับแม่ใหญ่นะครับพี่น้องเมืองกระดูกแข้งขาเพิ่น โอ้เรียบแม่ครับ
ตัวนี้สิเป็นลูกของตัวพุ่นนะพุ่นลูกสาวพุ่นยาวดีครับ ขาวดีต่างหาก
ผมว่าลูกสาวเพิ่นหนาดีไหมคุณต้น
ครับผม
ผิวดีพร้อมเนาะ
ผิวดีครับผม
ขอบังหน้าตาแม่เล็กน้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเชื่องดีนะพี่น้องเป็นตะเลี้ยงตะเลี้ยงครับควาย
เชื่องดีครับ
โอ้มีตาแต้มนะครับจำครบเลยนะอกแข้งขา
ครับ
ชัดเจนนะครับพี่น้องผมถือว่าการใจลูกเด็ดๆเลยครับ
ครับ ครับผม
เอาคุณต้นครับก่อนจะปิดคลิปครับฝากกับพี่น้องจักหน่อยนะครับ
ครับอันดับแรกก็ฝากขอบคุณครับพ่อพี่น้องครับที่อุดหนุนครับผมหรือว่าที่ติดตามช่องแสวงฟาร์มครับผมแล้วก็ติดตามทั้งฟาร์มผมครับก็สิหาของดีราคาถูกครับผมสายพัฒนาครับผมมาให้ฝากพ่อพี่น้องครับไปเลี้ยงครับผมคือเก่าครับผมอาจจะเจอกันทุกวันอังคารนั่นเสียครับผมทุกวันอังคารนะครับผมช่วงนี้ราคาควายกับ พ่อซื้อพ่อขายครับผมถ้าตัวงามแน่ก็สิราคาขึ้นสูงแน่จักหน่อยครับผมแต่ว่าขันงัวโค้งกับราคาก็ยังตามท้องตลาดก็คือเก่าครับผมช่วงนี้ครับผม ก็เลี้ยงควายก็ช่วงนี้เขาเกี่ยวเขาแล้วอาจสิมีแบบสถานที่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายครับผมผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยครับผมสามารถซื้อควายซื้องัวไปเลี้ยงได้ครับผม
ครับคลิปนี้ก็
ครับ
ขอบคุณคุณต้นหลายๆครับที่หาของดีราคาที่พี่น้องสามารถจับต้องได้นะครับ
ครับ ครับ
คันพี่น้องอยากได้เด้อพี่น้องโทรสอบถามกับทางคุณต้นครับมีแบบใดสนใจแบบใดโทรสอบถามกันครับ
ครับ
คุณต้นครับคลิปนี้สำนีเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมมาต้อมมาทางคุณต้นครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ